Welcome home, big brother! How
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เราก็อยู่กันในเกมยันเดเละนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยปอนเนี่ยก็มาเล่นแบบใช้ mod เล่นนะคะ จะบอกว่าเราเนี่ยกำลังจะเล่นเป็นร่างน้องสาวของรุ่นพี่นะคะ ดูนี่สิโอ้โหอันนี้เป็นรูปภาพของฉันแล้วก็พี่ชาย ใช่แล้ว เขาเป็นพี่ชายของฉันเองน่ะ แล้วฉันก็ค่อนข้างที่จะหวงพี่ชายมากๆเลยนะ ใช่แล้วใช่แล้วโอ้ยอันนี้คือเป็นคลังกางเกงในของเรานะคะ เป็นไงสวยปะโอ้ยก็แบบว่าฉันเนี่ยเป็นคนที่ชอบสีชมพูอะนะ ก็ต้องใส่สีชมพูใช่ไหม ดูสิน่ารักอ่ะไปดีกว่าทุกคนก็เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเป็นน้องสาวของรุ่นพี่นะครับผมเราเนี่ยจะมาดูความมุ้งมิ้งของมอดนี้กันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะผมเอออ้าวเฮ้ยเดี๋ยว นี่มันที่ไหนกันเนี่ยโอ้อ๋อใช่แล้วทุกคนเราเนี่ยกำลังฝันอยู่นะคะ แล้วก็เหมือนว่ามีคนมาปลุกเราเลยอะอ๋อนี่ไงพี่ชาย นี่คือพี่ชายของฉันเองนะทุกคน โอ้ย ไม่อยากลุกเลยอะขี้เกียจไปเรียนเองเลยพี่ชาย อืมอันนี้คือห้องนอนของเรานะคะแล้วก็รู้สึกว่าพี่ชายเนี่ยเขาก็มาปลุกเราไปโรงเรียนกันนะคะก็ได้ค่ะไปเรียนก็ได้นะคะ นี่ไงทุกคน เราถึงโรงเรียนแล้วนะครับโอ้โห โลกของเราเนี่ยมันช่างหวานแหววจริงๆเลยนะครับทุกคนดูสิ คือแบบทุกอย่างเนี่ยกลายเป็นขนมหวานแล้วก็มีลูกโป่งลอยฟ้าด้วยนะคะว้าวก็ใช่แล้วก็ฉันนะสิเป็นสาวหวานนี่นาฉันเป็นน้องสาวของรุ่นพี่เองน่ะผู้หญิงที่เข้ามาเนี่ยจะต้องถูกฉัน กำจัดออกไป ใช่แล้วเพราะว่าเราเนี่ยเป็นน้องสาวที่ขี้ห่วงพี่ชายนะคะใช่ป่ะใช่ป่ะไปดีกว่าทุกคนจะบอกว่าคนที่มายุ่งกับพี่ชายของเราเนี่ยจะต้องไม่ตายดีนะคะเพราะว่าเราเนี่ยไม่ชอบให้ใครมายุ่งกับพี่ชายของเราเราห่วงเราห่วงแหนค่ะทุกคนสำหรับคนแรกที่เราจะมากำจัดก็คือ เจ้า ยันจังคนนี้เลย ฉันได้ข่าวว่าเธอเนี่ยเป็นหนามหัวใจของฉันงั้นเหรอ แล้วเธอน่ะก็ชอบแอบตามรุ่นพี่มาด้วยน่ะ รุ่นพี่ฉันน่ะไม่ได้ชอบเธอหรอกนะ เพราะว่าเธออ่ะมันไม่สวย เพราะฉะนั้นเธอจะต้องตาย โอ้ อันนี้คือห้องเปล่าๆนะคะทุกคน เอาละ จะต้องไม่มีใครได้พี่ชายของฉันไป เพราะว่าฉันไม่ยอมอย่างนั้นละสิ โอ้ อันนี้คือห้องทำคุกกี้หวัดดี อุ้ยเธอแบบเธอแต่งตัวโคตรน่ารักเลย แต่ว่าตาไปไหนหรอ คือเธอมีตาไหมอะเพื่อนโอ้โอเค เราเนี่ยจะเข้ามาเอามีดยังไงล่ะครับทุกคน ใช่แล้ว ในการสังหารผู้หญิงของรุ่นพี่เนี่ย เราก็ต้องใช้มีดใช่ไหมล่ะ ฮ่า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 เดี๋ยวนะ ฉันขอมาดูห้องนี้หน่อยสิว่ามันจะเป็นอย่างไร ฟึบ โอ้โห นางพยาบาล บอกเลยว่า โอ้โห เซ็กซี่มากๆเลย ดูสิ เขาแต่งตัวได้แบบว่าหวานมากๆเลยนะ เฮ้ย น่ารักจังเลย อุ้ย <laughs> ดูเขาทำหน้าสิคะ อุ๊ย ดูดิ กางเกงทะลุออกมาข้างนอกเลย เราจะขึ้นไปดูที่ชั้นดาดฟ้านะคะว่า มอดนี้เนี่ยจะทำออกมาได้สวยขนาดไหนนะคะ จะบอกว่ามอดนี้นะคะเขาก็มีมานานแล้วนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังคงเปิดให้เราเนี่ยได้ไปโหลดเล่นอยู่เลยนะคะ ต้องขอบคุณคนสร้างมากๆเลยนะครับ โอเค โอ้โหย ทุกคนดูดิ ก้อนเมฆ ก้อนเมฆยิ้มได้ เป็นไง น่ารักปะ <laughs> ก็คือว่าโลกของเราเนี่ยมันช่างสดใสเหลือเกินนะคะ คือแบบว่าทุกอย่างเนี่ยกลายเป็นขนมหมดเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวปอจะลงไปดูที่ห้องผอ.นะคะว่ามีของให้เราเนี่ยได้ใช้หรือเปล่านะครับ ผอ.อยู่ไหนนะ เอิมอันนี้ไม่น่าใช่นะครับ อืม อยากรู้ว่าห้องผอ.เนี่ยมันจะมีของหรือเปล่า เฮ้ย อันนี้ไม่ใช่เว้ย อันนี้เป็นห้อง ห้องคอมนะครับทุกคนปะ ไม่ใช่ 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 เฮ้ย นี่ไง เจอแล้ว หรือเปล่าวะ อ้อ ฮ่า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  ใช่แล้ว มันคือห้องนี้ อุ้ย นี่ไง ฉันว่าแล้วว่ามันต้องมีของให้เราได้เล่นนะครับ มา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  ดูซิมันคืออะไรนะเพื่อน โอ้โหย มันคือดินสอสียักษ์นี่เอง โคตรใหญ่เลย ทุกคนดูดิ เป็นยังไง โอเค คือปอจะไปลองฆ่าคนด้วยอันนี้นะคะว่ามันจะเป็นอย่างไรนะคะแถวนี้มีใครอยู่ไหมอ๋อ รู้แล้วว่าใคร ก็ต้องเป็นผู้หญิงคนนี้แหละค่ะเพราะว่าเขาเนี่ยชอบอยู่คนเดียวประจำเลยนะสิ เฮ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งไปกลับมาก่อนเราขอลองของหน่อยสิโอ้ โอ้ แทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจเฮ้ยทุกคนมันโคตรแบบโอ้โหสุดยอดมากแล้วก็ดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยเราก็มีอุปกรณ์ของเราแล้วนะคะมันคือ ดินสอสีคู่ใจของเรานะคะทุกคนใช่แล้ว <laughs> ฉันจะไปฆ่าผู้หญิงที่มายุ่งกับพี่ชายของฉัน เข้าใจไหม อือ นี่แน่ <laughs> ก็คือมีคนตายแต่ก็ยังไม่มีใครเห็นเลยก็ว่าสั้นนะคะ <laughs> อืมพวกแกนี่มันตาถั่วเหรอฮึ นั่นไง ฉันเจอแล้ว ผู้หญิงคนนี้ ที่มัน แอบมาชอบ พี่ชายของฉันงั้นเหรอเอาล่ะค่ะทุกคนเราเนี่ยจะเข้ามาสังหารยันจังนะคะเขาเป็นผู้หญิงที่แอบชอบพี่ชายของเราเพราะฉะนั้นเขาต้องตายเอ้าทุกคนต้องฆ่าผิดคนเอ้า เอ้า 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 โอ้โห ปอฆ่าผิดคนน่ะคือปอเล็งผิดได้ยังไงโอ้โห เอาใหม่เอาใหม่ อ่ะแล้วก็กลับมาที่ห้องนอนเหมือนเดิมนะคะคือเมื่อกี้นี้เนี่ยมันเกิดการผิดพลาดค่ะคือปอเล็งผิดตัวเว้ยโอ้โห แย่เลยแต่ปอขอลองมาดูที่ชั้นใต้ดินหน่อยละกันนะคะว่าเป็นยังไงโอ้โหดูดิ นี่คือห้องขัง นะคะเฮ้ยอันนี้มีของด้วยอ่ะเฮ้ยโว้เป็นห้องที่มีความฟุ้งฟิ้งมากๆเลยนะคะทุกคนไปครับเราไปโรงเรียนกันดีกว่านะคะไปแก้แค้นที่เราเนี่ยฆ่าผิดคนนะคะเลยทำให้ยันจังเนี่ยรอดตัวไปนะคะมาทุกคนเอาใหม่ค่ะ วันนี้ฉันจะมาแก้ตัวเข้าใจไหม บอกเลยว่าเธอจะต้องไม่รอดอย่างแน่นอนยันจัง ฮึฮึ เธอเนี่ยนะ ไม่มีวันได้พี่ชายจะไปครอบครองหรอกนะ นี่ทำเป็นสายองสายตูดอืมเดี๋ยวเธอก็รู้ เดี๋ยวก็รู้ว่าของจริงอ่ะมันเป็นยังไงยันจัง เธอบังอาจมาชอบพี่ชายของฉัน ฮึเฮ้ยทุกคนปอลืมไปเลยอ่ะว่าเราเนี่ยต้องไปดูชุดว่ายน้ำนะคะ คือเวลาปอมาเล่นอย่างเงี้ยคือปอเนี่ยจะชอบดูพวกแบบว่าชุดว่ายน้ำอะไรอย่างงี้เนาะคือแบบมันจะมีความแบบความแบบความสวยไงนะคะอยากรู้ว่าถ้าเป็นของน้องสาวรุ่นพี่เนี่ยจะเป็นยังไงนะคะไปมาดูกันทุกคนเอาเป็นอันนี้ก่อนแล้วกันนะคะเป็นชุดว่ายน้ำเอ้า เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือ ชุดว่ายน้ำของน้องสาวเหรอมันคือชุดทำคุกกี้ชัดๆเลยอ่ะ ไม่สวยเลย แล้วอันนี้ล่ะคะโอ้โห อันนี้คือเป็นชุดนอนนะคะไม่เซ็กซี่เลยอ่ะทุกคนดูสิคะ แต่ว่าก็โคตรน่ารักเลยนะเพียงแต่ว่าไม่เซ็กซี่เฉยๆนะคะ แต่ก็นะก็ฉันน่ะเป็นสาวแอ๊บแบ๊วนี่นาใช่ไหม ใช่แล้วไปค่ะแล้วก็จะมาแต่งตัวเป็นชุดนอนนะ <laughs> ก็คือใส่ชุดนอนมาโรงเรียนนะคะเป็นไงเท่ปะล่ะแบบเก๋ๆนะคะผม อ้าวสวัสดีจังฉันเจอเธออ้าว อ้าว เอาหายฉันเจอเธอพอดีเลยนะเพื่อน ได้เลยไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะนะเพื่อน นี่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  ฟึบ ฉันขอเฮ้ยไม่สิทุกคนไม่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 เราต้องขึ้นมาเอาอาวุธคู่ใจของเรานะคะมันคือดินสอสียักษ์นะคะน่าจะเป็นห้องนี้หรือเปล่าไม่ใช่นะคะ เอคือปอเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าจำอะไรไม่ค่อยได้นะคือแบบขี้หลงขี้ลืมมากแม่นะคะเอ้ยนี่ไงปะวะไม่ใช่หรออ๋อห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้อ่าห้องนี้เลย แล้วก็หยิบกุญแจนี่เลยโอ้โห เราได้มาแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า และนี่แหละจะเป็นการเริ่มต้นของการกำจัดผู้หญิงของรุ่นพี่ทุกคนเลยนะคะอ๋อ นั่นไง นางเดินมาแล้วนะคะ มามะมานี่แล้วยันจังเฮ้ย เฮ้ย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 อย่าเห็นเชียวล่ะ เอาล่ะนะทุกคน ทำการปฏิบัติการโอเค เรียบร้อยในที่สุดฉันก็ได้กำจัดยันจังผู้หญิงโรคจิตที่คอยแอบตามพี่ชายของฉันวันนี้แหละจะเป็นวันตายของเธอยังไงล่ะยันจัง คือเรากำลังจะลากนางไปไหนเอ่ย เรากำลังจะลากนางออกไปข้างนอกนะคะทุกคนมานี่มานี่เดี๋ยวนี้เลย โอ้โหโหโห หวังว่าจะไม่มีใครมาเห็นนะ โอเค ค่อยๆลากไปนะคะ อย่าให้ใครเห็นเป็นอันขาดเลยอ้อใช่แล้วเราเนี่ยจะเอาศพนางนะคะมาหมกไว้ในห้องนี้ดีกว่านะคะเพราะว่าห้องนี้เนี่ยไม่มีใครเห็นแน่นอน โอเค ไปดีกว่านะ <laughs> เฮ้ยไม่สิ ต้องกลับไปเอาอันนี้ก่อนค่ะทุกคนดินสอสีนะคะเราขาดไม่ได้เลยค่ะ <laughs> ไปครับไปครับ นี่ ดินสอสีของฉัน เฮ้ย ฉันเห็นบางสิ่งบางอย่างน่ะที่มันดูฟุ้งฟิ้งซะเหลือเกินโอ้โห อย่าบอกนะว่านี่คือสระว่ายน้ำน่ะดูดิทุกคนคือแบบสีสันแบบฟุ้งฟิ้งมากๆดูดิโคตรแบบคือโคตรสดใสเลยอ่ะเป็นสีชมพูสีม่วงนะคะคือเขาทำดีมากๆเลยครับผม โอ้สุดยอดไปเลย ไหนลองขึ้นมาสิฟึบ โอ้โห อันนี้คือเป็นโรงเรียนในฝันของเราเลยนะคะที่ทุกอย่างในโรงเรียนเนี่ยกลายเป็นสีชมพูหมดเลยนะคะ <laughs> ใช่ใช่ใช่ ไปดีกว่าทุกคนฉันว่านะฉันน่ะต้องกลับไปหาพี่ชายแล้วแหละเดี๋ยวพี่ชายฉันน่ะจะคิดถึงยังไงล่ะครับผู้หญิงคนนี้ เขาอุ้มหมีอยู่ ทุกคนเห็นไหมเขาอุ้มหมีอยู่ทุกคนน่า
Run along.
รักมากอ่ะ
You're not welcome
ขำแป๊บนึง
Yeah, yeah, yeah.
อันนี้คือการขำเหรอคะเนี่ย
Welcome home, big brother! How was your day?
Run along.
โอ
You're not welcome here.
้ เขากำลังถือ หมีอ่ะ
Back off!
อุ้ย อุ้ย อุ้ยทำไมอ่ะ
Run along.
แล้วก็ ผู้ชายคนนี้ก็อุ้มหมีเหมือนกันทุกคนเห็นปะ
You're not welcome here.
<laughs> น่ารักมากๆเลยโอเค เดี๋ยวปอจะเอาดินสอนะคะ ไปทิ้งเนาะ
Huh? Huh? You wanna fight?
ไปทิ้งดีกว่า ฟึบ แล้วก็
Yeah, that's what I thought.
กลับไปอาบน้ำกันดีกว่าอะไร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  เมื่อกี้คือเมื่อกี้คือเขาจะง้างไม้ตีปอเหรอ เฮ้ย น่ากลัวมากเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคครับเราจะกลับไปหารุ่นพี่ของเรากันนะคะว่ารุ่นพี่คะหนูน่ะได้กำจัดผู้หญิงของรุ่นพี่ไปแล้วนะคะต่อไปรุ่นพี่เนี่ยก็จะมีแค่หนูคนเดียวเท่านั้นเข้าใจไหมคะอ้าวอ้าว เดี๋ยว พี่ชายของหนูหายอ้าวเอาพี่ชายพี่มายืนทำไมตรงนี้เนี่ยพี่ ก็คือพี่อะกำลังยืนเอ๋ออยู่นะคะอ๋อก็คือว่าตอนนี้นะคะพี่ชายเนี่ยเขาก็บอกว่าเฮ้ยอะไรเนี่ยเขาเห็นคราบเลือดที่อยู่บนชุดนอนของเรานะคะทุกคนเราเนี่ยต้องรีบมาอาบน้ำแต่งตัวใหม่นะคะเดี๋ยวจะมีคนจับได้นะคะทุกคนใช่แล้วไปครับไปครับ อาบน้ำกันดีกว่าฟรึบว้าวโอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอาบน้ำแป๊บหนึ่งเด้อฟึบเสร็จแล้วแล้วก็มาแต่งตัวเหมือนเดิมนะคะวันนี้อยากใส่ชุดอะไรเอ่ยก็คือเราเนี่ยเหลือแค่ชุดนี้ชุดเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่เป็นไร ชุดนี้ก็น่ารักอยู่นะคะเพราะว่าเป็นสีชมพูหมดเลยเว้ยน่ารักมากๆเลยทุกคนชอบมากๆเลยนะคะคือจริงๆเนี่ยปอก็ยังมีอีกหลายมอดเลยนะคะที่ยังไม่ได้เล่นนะคะเดี๋ยวไว้ปอจะมาทยอยเล่นแล้วกันเนาะโอเคเรารีบเอาชุดนะคะไปเผาทิ้งดีกว่านะครับ มันมีคราบเลือดอยู่นี่นาใช่แล้ว นี่เลยทำการ กดเผาไปเลยแบบนี้ <laughs> โอ้ยทุกคนดูดิคือแบบชุดโคตรน่ารักอะคือแบบปอโคตรชอบอะ ยังชอบนะคะก็วันนี้เนี่ยเราก็ได้มาเล่นเป็นน้องสาวของรุ่นพี่นะคะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะคะปอก็จะมาเล่นต่อนะคะแต่ว่าเป็นอีกมอดหนึ่งเนาะก็สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปอด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ bye bye ค่ะทุกคนบ๊ายบาย
ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน